สวัสดีครับ ฟุตบอลลีกาสองเยอรมัน คืนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ คู่ที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงครับ ก็คือฮัมบรูกกับออสนาบรูกนะฮะ ภาพรวมๆครับฮัมบูร์กต้องยิงชนะ สอง ประตูนะฮะ จึงจะกระโดดข้ามไม้กั้น หนึ่งจุดสองห้า เมตร <laughs> ฮัมบูร์กเป็นรองจ่าฝูงสำคัญมากเลยตรงนั้นคือพื้นที่ขึ้นชั้นอัตโนมัติบีเลเฟลข้างบนนะขึ้นแน่ๆแล้วนะฮะฮัมบูร์กเนี่ยบี้อยู่กับสตุตการ์ดตอนนี้ฮัมบูร์กนำอยู่หนึ่งแต้ม แล้วก็ฮัมบูร์กนำไฮเดนไฮม์อยู่สองแต้ม เสียวนะ คือถ้าไม่ได้ที่สองได้ที่สามก็ยังดีได้เล่นเพลย์ออฟ แต่ถ้าตกไปที่สี่นี่ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นครับฮัมบูร์กต้องทุ่มสุดตัวครับ ถ้าชนะเกมนี้ทิ้งสตุตการ์ดสี่ทิ้งไฮเดนไฮม์ห้าแต้ม แล้วเกมจะเหลืออีกสองนัด ขั้วจัดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นฮัมบูร์กครับกำลังเล่นดีด้วยครับทั้งที่ดวงไม่ค่อยดีนะ อ่า ชนะเวเฮน สามสอง นะครับ ไอเกมเสมอโฮสไตน์คิวก็ไปโดนตีเสมอท้ายเกม แล้วก็มาชนะเดสเดนท้ายเกมฮัมบูร์กนี่ก็เป็นเจ้าพ่อท้ายเกม ไม่โดนก็ยิง <laughs> ได้ไปเจ็ดแต้มจากสามเกมล่าสุด ออสนาบูร์กฮะ อันตรายฮะ อยู่อันดับ สิบสี่ เหนือโซนตกชั้น สี่ แต้ม เหนือโซนเพย์ออฟ สอง แต้ม ก็ต้องการคะแนนเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะพวกเขาไม่ชนะมาสามเกมแล้ว ก็แย่นะฮะ แพ้โบคุมนัดล่าสุดคาบ้าแล้วฮะ ศูนย์สอง เจอกับเกมลุก อันดับหนึ่งของลีกาสองอย่างฮัมบูร์กนะฮะ ยิงแล้ว ห้าสิบเก้า ประตูจาก สามสิบเอ็ด นัดนั่นหมายว่า ออสนาบูร์กมาเยือนรับไม่อยู่แน่ครับ แพ้แน่ๆฮะ เชียร์ฮัมบูร์กลุ้นเม็ดที่สองครับ ฟันธงสิงห์เหนือฮัมบูร์กครับผม